สวัสดีครับ ผมแซทเทอร์เป็นตัวแทนจากโครงการพลเมืองตื่นรู้กับการแก้ปัญหาความเครียดของนักศึกษาในยุคปัจจุบัน วันนี้จะมานำเสนอและสรุปเกี่ยวกับโครงการของพวกเรา เชิญรับชมได้เลยครับ ที่มาและความสำคัญ ปัญหาความเครียดนับเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปในหมู่นักศึกษาทุกคน มีผลมาจากหลายสาเหตุ เช่นการตั้งความหวังของผู้ปกครอง การปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนเป็นต้น ทำให้นักศึกษาที่ปรับตัวไม่ได้เกิดความเครียด ซึ่งอาการเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และบุคลิกภาพส่วนตัวของนักศึกษา ด้วยเหตุและปัจจัยดังกล่าวทำให้กลุ่มของพวกเรามีความสนใจที่จะศึกษาปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อความเครียด และวิธีการจัดการความเครียดของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อให้นักศึกษา อาจารย์ ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับรู้และตระหนักถึงความเครียดของนักศึกษา และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้นักศึกษาพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่กดดัน และมีวิธีการจัดการกับสิ่งที่ก่อให้เกิดความเครียดได้อย่างเหมาะสม วัตถุประสงค์ เพื่อที่จะสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับความเครียดในการศึกษาของนักศึกษา เพื่อนำมาวิเคราะห์ ศึกษา และหาทางแก้ไขปัญหาในจุดนี้ เพื่อหาหนทางที่จะทำให้นักศึกษาได้คลายเครียดและมีความสุขกับการเรียนมากยิ่งขึ้น
วิธีการดำเนินการของกลุ่มเรานะคะ คือ 1. ประชุมกันว่าเราจะมาจัดทำกิจกรรมอะไรดี เพื่อเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับความเครียด วิธีการแก้ปัญหาความเครียด หรือสาเหตุจากความเครียดต่างๆ ค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะได้เลือกการให้ความรู้ผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ นั่นก็คือ Instagram ค่ะ โดย Instagram ของเรานะคะ ใช้ชื่อว่า Heal for You ค่ะ เป็น Instagram ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับความหมายของความเครียด สาเหตุของความเครียด และวิธีการแก้ปัญหาสำหรับความเครียดค่ะ ถัดไปนะคะ กลุ่มเราก็ได้จัดกิจกรรมเล็กๆนะคะ เป็นกิจกรรมแจกเงินรางวัลมูลค่า 900 บาทจำนวน 3 รางวัลค่ะ โดยกิจกรรมที่เราเลือกจัดขึ้นนะคะ ก็คือการตอบปัญหาค่ะ ซึ่งคำถามของเรานะคะ เป็นคำถามง่าย ๆ ค่ะ คือ ให้ผู้ที่สนใจเล่นโครงการนะคะ คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ความเครียดต่อการเรียนของคุณ และมีวิธีการจัดการความเครียดอย่างไร คอมเมนต์ไหนนะคะ โดนใจทางเราจะแจกเงินรางวัลให้เลยค่ะ ซึ่งเราก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ชนะคนแรกของเราได้แก่ และผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 2 ได้แก่ ส่วนรางวัลสุดท้ายนะคะ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ ขณะนี้ทางโครงการได้โอนเงินรางวัลจำนวน 500 300 และ 100 ตามลำดับให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำกิจกรรมและโครงการในครั้งนี้นะคะ ทำให้ผู้ที่มีความเครียดอยู่ณตอนนี้นะคะ รู้สาเหตุและช่วยกันแก้ปัญหาความเครียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคลาย การทำกิจกรรมต่างๆ หรือการที่ได้อ่านบทความที่เราจะสามารถเข้าใจกับปัญหาความเครียดมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยผลที่ผู้จัดทำโครงการได้รับนะคะ ก็คือสามารถแก้ปัญหาความเครียดในปัจจุบันได้ค่ะ สำหรับกลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ